สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮีลใจธรรมะครับ รายการที่จะนำพาคุณเข้าสู่ห้วงแห่งธรรมะ เพื่อค้นพบความเข้มแข็งในจิตใจ และหนทางสู่การรับมือกับความผิดหวัง เคยไหมครับ ที่คุณรู้สึกว่าจมอยู่กับความผิดหวัง เหมือนโลกทั้งใบพังทลายลง หรือไม่สามารถก้าวผ่านไปได้ ติดอยู่กับความรู้สึกเสียใจ หรือท้อแท้กับความล้มเหลว จนหมดกำลังใจที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรดี วันนี้ครับ ผมจะชวนคุณมาทำความเข้าใจพุทธคาถาอันลึกซึ้ง นั่นคือเรื่องวิธีรับมือกับความผิดหวัง ไม่ให้มันทำลายคุณครับ เมื่อคุณได้ทำความเข้าใจและนำไปปฏิบัติแล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถล้มแล้วลุกด้วยธรรมะได้จริง ทำให้ใจเบาสบาย เรียนรู้จากบทเรียน และชีวิตมีแต่ความเจริญและความสุขได้อย่างแน่นอน นี่คือปัญญาที่จะช่วยยกระดับจิตวิญญาณของคุณ ให้คุณพบกับความเข้มแข็งและความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนครับ ในตอนหน้าเราจะมาทำความเข้าใจถึงแก่นของความผิดหวังกันอย่างละเอียด ว่าทำไมการยอมรับความจริงจึงเป็นก้าวแรกในการก้าวผ่าน อย่าพลาดนะครับ เราได้ตั้งคำถามสำคัญถึงความรู้สึกจมอยู่กับความผิดหวัง และความต้องการใจเบาสบาย วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจแก่นของไตรลักษณ์ ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญในการรับมือกับความผิดหวัง ความผิดหวังทำลายเราได้จริงหรือ ถ้าเรายึดติดมันก็ทำลายเรา ความผิดหวังเองไม่ได้ทำลายเรา แต่การยึดติดในความคาดหวังที่ไม่ได้เป็นจริง และการไม่ยอมรับความจริงตั้งหากที่ทำร้ายจิตใจเรา ธรรมะช่วยให้เราลุกขึ้นยืนได้อย่างไร ด้วยปัญญาแห่งความจริงครับ ธรรมะสอนให้เราเข้าใจความจริงของโลกว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงทนถาวร เมื่อเราเข้าใจเราก็จะปล่อยวางและสามารถลุกขึ้นยืนใหม่ได้อย่างเข้มแข็ง แก่นธรรมะไตรลักษณ์ความจริงที่ควรทำความเข้าใจ 1. อนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลงไป ความผิดหวังก็เช่นกัน มันไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่กับเราตลอดไป เมื่อเข้าใจเราจะยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้น 2. ทุกขัง ความเป็นทุกข์การยึดติดในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ เมื่อเข้าใจเราจะพยายามลดการยึดติดและหาทางออกจากความทุกข์ 3. อนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน ทุกสิ่งล้วนไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างแท้จริง เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ เมื่อเข้าใจเราจะปล่อยวางความคาดหวังและลดอัตตาตัวตนลง ทำให้ใจเบาสบาย การเข้าใจไตรลักษณ์ต้องใช้ปัญญา เมื่อมีปัญญาเราจะมองเห็นความจริงของความผิดหวัง ว่ามันเป็นเพียงปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป การเข้าใจและนำหลักธรรมไตรลักษณ์มาใช้ จะช่วยให้คุณมีใจเบาสบาย จากการปล่อยวาง และเรียนรู้จากบทเรียนที่ความผิดหวังมอบให้ทำให้คุณสามารถรับมือกับความผิดหวังได้อย่างแท้จริง เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า ไตรลักษณ์คือความจริงที่ช่วยให้เราเข้าใจความผิดหวัง ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเรียนรู้วิธีการยอมรับความจริง และปล่อยวางความคาดหวังอย่างแท้จริงครับ เราได้เรียนรู้ถึงแก่นของไตรลักษณ์ที่ช่วยให้เราเข้าใจความผิดหวังแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาลงมือปฏิบัติจริงกับวิธีที่ 1 ยอมรับความจริงและปล่อยวาง เพื่อให้ใจเบาสบายและก้าวผ่านความผิดหวังจำไว้ว่าการยอมรับคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดครับ นี่คือขั้นตอนการยอมรับความจริงและปล่อยวางอย่างง่ายๆ 1. รับรู้ความรู้สึกของความผิดหวังด้วยสติ ปฏิบัติ เมื่อความผิดหวังเกิดขึ้น ให้รับรู้ความรู้สึกนั้นอย่างตรงไปตรงมา ไม่ต้องหนี ปล่อยให้มันเกิดขึ้น และสังเกตมันด้วยสติ การรับรู้ความรู้สึกคือการอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึก แล้วมันก็จะคลายลงเอง เหตุผล การรับรู้ช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความรู้สึก และเริ่มเห็นหนทางในการจัดการ 2. ระลึกถึงหลักอนิจจัง ทุกสิ่งไม่เที่ยง ปฏิบัติ เตือนตัวเองเสมอว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลงไป ความผิดหวังก็เป็นเพียงชั่วคราว มันจะเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปในที่สุด เหตุผล การระลึกถึงอนิจจังช่วยลดการยึดติดในความผิดหวัง และทำให้ใจสงบลง 3. ปล่อยวางความคาดหวัง ยอมรับอนัตตา ปฏิบัติ ทบทวนว่าเราคาดหวังอะไร แล้วยอมรับว่าบางสิ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา ฝึกที่จะปล่อยวางความคาดหวังที่เกินจริง เมื่อเราปล่อยวางความคาดหวัง เราก็จะเป็นอิสระจากความผิดหวัง เหตุผล การปล่อยวางช่วยลดแรงกดดันในใจ และทำให้เรายอมรับความจริงได้ง่ายขึ้น 4. ให้โอกาสตนเองได้เยียวยา เมตตาต่อตนเอง ปฏิบัติ ให้เวลาตนเองได้พักผ่อน ได้เยียวยาจิตใจ เมตตาต่อตัวเอง เหมือนปลอบโยนเพื่อนที่กำลังเสียใจ เหตุผล การให้เวลาตนเองช่วยให้จิตใจได้ฟื้นฟู และพร้อมที่จะก้าวต่อไป บทสั้นๆ ช่วยให้ใจเบาสบาย เมื่อรู้สึกหนักอึ้ง ให้ท่องในใจเบาๆว่า ปล่อย วาง เบาๆ ขณะหายใจเข้าออก เป็นการฝึกยอมรับและผ่อนคลาย การฝึกยอมรับความจริงและปล่อยวางนี้ จะช่วยให้คุณมีใจเบาสบาย สามารถก้าวผ่านความผิดหวังได้จริง และเป็นพื้นฐานสำคัญในการไม่ให้มันทำลายคุณครับ ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้วิธียอมรับความจริงและปล่อยวางเพื่อให้ใจเบาสบายและก้าวผ่านความผิดหวังแล้วนะครับการรับรู้เป็นแค่ก้าวแรกวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีที่2เรียนรู้จากบทเรียนซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราชีวิตมีแต่ความเจริญและเข้มแข็งขึ้น ความสำคัญของเรียนรู้จากบทเรียนจากความผิดหวังความผิดหวังไม่ใช่จุดจบแต่มันคือครูที่มาสอนเราถ้าเราเรียนรู้จากมันได้เราจะเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นแล้วไม่ทำผิดซ้ำอีกผลลัพธ์ผู้ที่เรียนรู้จากความผิดหวังจะเป็นผู้ที่มีปัญญาและสามารถสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนได้ขั้นตอนการเรียนรู้จากบทเรียนอย่างทรงพลัง 1. พิจารณาสาเหตุอย่างมีสติไม่โทษตัวเองหรือผู้อื่นปฏิบัติเมื่อใจสงบลงแล้วให้กลับมาพิจารณาสาเหตุของความผิดหวังอย่างเป็นกลางอะไรคือปัจจัยที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นโดยไม่ตำหนิตัวเองหรือโทษผู้อื่นเหตุผลการค้นหาสาเหตุที่แท้จริงช่วยให้เราเข้าใจปัญหาและสามารถแก้ไขได้อย่างตรงจุด 2. ค้นหาบทเรียนที่ซ่อนอยู่ปัญญาปฏิบัติถามตัวเองว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้มีอะไรที่เราสามารถทำได้ดีกว่าเดิมในครั้งหน้าทุกความผิดหวังซ่อนบทเรียนอันล้ำค่าไว้เสมอเพียงแค่เราต้องใช้ปัญญาค้นหาเหตุผลการค้นหาบทเรียนช่วยเปลี่ยนมุมมองจากลบเป็นบวกและสร้างพลังในการก้าวเดิน 3. วางแผนการปรับปรุงและลงมือทำใหม่อัปปมาทธรรมปฏิบัติเมื่อได้บทเรียนแล้วให้วางแผนการปรับปรุงแก้ไขและเมื่อพร้อมให้ลงมือทำใหม่อีกครั้งด้วยความตั้งใจและไม่ประมาทเหตุผลการลงมือทำใหม่คือการนำบทเรียนมาประยุกต์ใช้และเป็นการสร้างอนาคตที่ดีกว่า 4. ฝึกความอดทนและความเพียรวิริยะปฏิบัติการก้าวผ่านความผิดหวังต้องใช้เวลาและความอดทนฝึกที่จะไม่ย่อท้อแม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคอีกครั้ง เมื่อคุณสามารถเรียนรู้จากบทเรียนได้อย่างแท้จริงแล้วคุณจะพบว่าคุณจะเข้มแข็งขึ้นไม่หวั่นไหวต่อความผิดหวังอีกต่อไปและชีวิตมีแต่ความเจริญเพราะคุณได้พัฒนาตนเองให้เป็นผู้ที่มีปัญญา การเรียนรู้จากบทเรียนนี้จะช่วยให้คุณไม่ให้ความผิดหวังทำลายคุณมีชีวิตมีแต่ความเจริญและความสุขได้อย่างยั่งยืนครับ ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้วิธีเรียนรู้จากบทเรียนเพื่อให้ชีวิตมีแต่ความเจริญและเข้มแข็งขึ้นแล้วนะครับ การเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญแต่การมีพลังใจและเมตตาต่อตนเองก็สำคัญไม่แพ้กันวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีที่3การสร้างพลังใจและเมตตาต่อตนเองซึ่งเป็นสุดยอดแห่งการเยียวยาเพื่อให้คุณมีชีวิตมีแต่ความสุขและก้าวไปข้างหน้าอย่างแท้จริง ความสำคัญของสร้างพลังใจและเมตตาต่อตนเองหลังจากความผิดหวัง หลังจากความผิดหวัง จิตใจอาจจะอ่อนล้า การสร้างพลังใจและเมตตาต่อตนเอง เปรียบเสมือนการเติมพลังทำให้เรามีกำลังใจที่จะลุกขึ้นยืนใหม่ ผลลัพธ์ ผู้ที่เมตตาต่อตนเองจะสามารถฟื้นฟูจิตใจได้เร็ว และก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความสุข ขั้นตอนการสร้างพลังใจและเมตตาต่อตนเองอย่างทรงพลัง 1. พูดคุยกับตนเองด้วยความเมตตา ปลอบโยนใจ ปฏิบัติ เมื่อรู้สึกผิดหวัง ให้พูดคุยกับตัวเองด้วยคำพูดที่อ่อนโยน ให้กำลังใจและปลอบโยน เหมือนคุยกับเพื่อนสนิทที่กำลังเสียใจ อย่าซ้ำเติมตัวเอง จงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เหตุผล การพูดคุยกับตัวเองอย่างเมตตาช่วยลดความรู้สึกผิดและสร้างกำลังใจ 2. ทำในสิ่งที่ทำให้รู้สึกดี เติมพลังใจ ปฏิบัติ หาเวลาทำในสิ่งที่ตัวเองรัก หรือสิ่งที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เช่น ฟังเพลง อ่านหนังสือ อยู่กับธรรมชาติ เพื่อฟื้นฟูจิตใจ เหตุผล การทำกิจกรรมที่ชอบช่วยลดความเครียด และสร้างความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิต 3. ฝึกเจริญเมตตาให้ตนเอง แผ่เมตตาให้จิตใจ ปฏิบัติ นั่งสมาธิสั้นๆ แล้วแผ่เมตตาให้ตัวเอง โดยกล่าวในใจว่า ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย เหตุผล การแผ่เมตตาให้ตนเองเป็นการสร้างพลังงานบวก และความรู้สึกอบอุ่นในใจ 4. ตั้งเป้าหมายเล็กๆ และฉลองความสำเร็จ สร้างกำลังใจใหม่ ปฏิบัติ เมื่อพร้อมให้ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้ง่าย เมื่อทำสำเร็จให้ชื่นชมและให้รางวัลตัวเอง เพื่อสร้างกำลังใจและไฟในการก้าวไปข้างหน้า เหตุผล การสร้างความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ช่วยให้เรามีความมั่นใจและเห็นคุณค่าในตัวเองอีกครั้ง เราจะเป็นผู้พบว่าคุณมีกำลังใจที่เข้มแข็ง สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง และมีชีวิตมีแต่ความสุขที่แท้จริง การสร้างพลังใจและเมตตาต่อตนเองนี้ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณไม่ให้ความผิดหวังทำลายคุณ มีชีวิตมีแต่ความสุข และพร้อมที่จะล้มแล้วลุกด้วยธรรมะอย่างแท้จริงครับ ในตอนสุดท้ายครับ เราจะมาสรุปแก่นธรรมทั้งหมด และมอบบทตื่นรู้เพื่อชีวิตที่ใจเบาสบาย เรียนรู้จากบทเรียน ชีวิตมีแต่ความเจริญและความสุขอย่างยั่งยืน ท่านผู้ฟังทุกท่าน เราได้เดินทางมาถึงบทสรุปอันยิ่งใหญ่ของชุดพิเศษ พุทธคาถา วิธีรับมือกับความผิดหวัง ไม่ให้มันทำลายคุณ ล้มแล้วลุกด้วยธรรมะแล้ว ท่านผู้ฟังครับ พุทธคาถา วิธีรับมือกับความผิดหวัง ไม่ให้มันทำลายคุณ ที่แท้จริง คือการเข้าใจชีวิตตามความเป็นจริง ด้วยหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงสอน เมื่อคุณได้ฝึกปฏิบัติตามหลักนี้แล้ว คุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ทรงพลัง 1. ใจเบาสบาย คุณจะรู้สึกถึงความเบาสบายจากภายใน ไม่แบกรับภาระของความผิดหวัง 2. เรียนรู้จากบทเรียน คุณจะมองเห็นคุณค่าจากทุกประสบการณ์ เปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นบทเรียนอันล้ำค่า 3. ชีวิตมีแต่ความเจริญ การเรียนรู้และปรับปรุงตนเองจะนำพาความเจริญก้าวหน้ามาสู่ชีวิต 4. ความสุข คุณจะพบความสุขที่แท้จริงที่เกิดจากใจที่เข้มแข็ง และการใช้ชีวิตอย่างมีปัญญา จงเชื่อมั่นว่าการรับมือกับความผิดหวังด้วยหลักธรรม คือการล้มแล้วลุกขึ้นมาอย่างสง่างาม ไม่ยอมให้ความผิดหวังมาทำลายคุณ แต่จะใช้มันเป็นพลังในการก้าวไปข้างหน้า ทำให้คุณมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความเข้มแข็งและความสุขนิรันดร์ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ จงเชื่อมั่นว่าการรับมือกับความผิดหวังด้วยหลักธรรม คือการล้มแล้วลุกขึ้นมาอย่างสง่างาม ไม่ยอมให้ความผิดหวังมาทำลายคุณ แต่จะใช้มันเป็นพลังในการก้าวไปข้างหน้า ทำให้คุณมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความเข้มแข็งและความสุขนิรันดร์ กุญแจสู่ชีวิตที่สดใสและมั่นคง คือการยอมรับความจริง การเรียนรู้จากบทเรียน และการสร้างพลังใจและเมตตาต่อตนเอง สิ่งเหล่านี้คือพุทธคาถาที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความเข้มแข็ง ปัญญา และความสุขอย่างแท้จริง ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ จงจดจำพุทธคาถา วิธีรับมือกับความผิดหวัง ไม่ให้มันทำลายคุณนี้ไว้นะครับ และหมั่นนำมาทบทวนและฝึกปฏิบัติในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง คุณจะพบว่าคุณสามารถล้มแล้วลุกด้วยธรรมะได้อย่างแน่นอน ทำให้